สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 13 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเด็กๆได้เรียนเรื่องอะไรไปกันนะ ไหนใครพอจะจำได้บ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับฤดูหนาวไปนั่นเอง แต่สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องเก่ากันแล้วนะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่กันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง กลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มจะนำเรื่องอะไรเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนมาสอนเด็กๆนั้นเด็กๆต้องติดตามชมนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ไปกันเลย เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า ช่วงเวลากลางวันกับช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเราจะพบเห็นอะไรกันบ้าง แล้วท้องฟ้าของเขานั้นจะเป็นอย่างไรเด็กๆเดี๋ยวลองเด็กๆลองนึกภาพกันก่อนนะคะว่าท้องฟ้าช่วงเวลากลางวันกับท้องฟ้าช่วงเวลากลางคืนที่เด็กเคยเห็นน่ะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณครูฟินจะพาเด็กๆเนี่ยออกไปข้างนอกค่ะ ไปดูกันว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยท้องฟ้าเป็นอย่างไรแล้วเราจะพบเห็นอะไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวเด็กตามคุณครูฟินออกมาเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ โอ้โห เด็กๆคะทำไมช่วงเวลากลางวันเนี่ยเขาร้อนร้อนคะเด็กๆคุณครูฟินเนี่ยร้อนมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ค่ะและเราต้องใส่หมวกค่ะเด็กๆร้อนเราก็ต้องใส่หมวกเดี๋ยวหน้าเราจะดำนะคะและเด็กๆลองมองไปพร้อมๆกับคุณครูฟิล์มสิคะว่าช่วงเวลากลางวันนั้นบนท้องฟ้าเรามีอะไรกันบ้าง เรามองเลยค่ะเด็กๆโอ๊ยอะไรเนี่ยแสบตาไปหมดเลย อ๋อ นี่นะคะช่วงเวลากลางวันเนี่ยเด็กๆจะเห็นดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะให้แสงสว่างแก่เราค่ะเวลาที่เด็กๆมองดวงอาทิตย์เนี่ยเด็กๆอย่ามองไปตรงๆนะคะเด็กๆต้องอาจจะใส่แว่นกันแดดหรือว่าใส่หมวกเนี่ยบังดวงอาทิตย์หน่อยเพราะว่าถ้าเด็กเนี่ยใช้สายตาในการมองแบบตรงๆไปเลยมองดวงอาทิตย์แบบจ้องมองไปเลยค่ะอาจจะทำให้ตาของเด็กๆเนี่ยบอดหรือผ้ามัวได้เลยนะคะเพราะแสงของเขาเนี่ยส่องสว่างแรงมากค่ะ แล้วนอกจากดวงอาทิตย์ล่ะคะเด็กๆเด็กเห็นอะไรอีกไหมเอ่ย ตรงนั้นค่ะเด็กๆนั่นก็คือก้อนเมฆนั่นเองค่ะนอกจากดวงอาทิตย์แล้วนะคะท้องฟ้าเนี่ยยังมีก้อนเมฆอีกค่ะซึ่งในเวลากลางวันนะคะเด็กๆเด็กๆจะเห็นทุกสิ่งรอบตัวของเด็กๆเนี่ยได้ชัดเจนเลยค่ะเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะส่องแสงให้แสงสว่างแก่เราแล้วนอกจากแสงสว่างแล้วดวงอาทิตย์เนี่ยยังให้ความร้อนแก่เราด้วยนะคะเด็กๆคุณครูฟิล์มเนี่ยร้อนมากๆเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูฟิล์มว่าเรากลับเข้าไปที่บ้านกันก่อนดีกว่าค่ะเด็กๆร้อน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  โอ้โห เด็กๆคะ เข้ามาในบ้านเนี่ยก็ร้อนก็เย็นขึ้นมาหน่อยค่ะเด็กๆข้างนอกเนี่ยร้อนมากไม่ไหวค่ะเด็กๆเราต้องเข้ามาหลบข้างในบ้านกันก่อนนะคะไหนเป็นไงกันบ้างคะออกไปข้างนอกเด็กๆก็ได้เห็นท้องฟ้าในเวลากลางวันแล้วใช่ไหมเอ่ยบนท้องฟ้าเนี่ยก็จะมีดวงอาทิตย์ก้อนเมฆและเมื่อสักครู่นี้คุณครูฟินก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเขาจะมีแสงจากดวงอาทิตย์ที่คอยส่องแสงให้ความสว่างแก่เรา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันเนี่ยเด็กๆจะพบเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนแล้วก็มองเห็นได้ชัดกว่าตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆได้มองลงไปบนท้องฟ้านะคะ เด็กอาจจะเห็นสัตว์ต่างๆที่บินบนท้องฟ้าอาจจะเป็นนกแล้วก็ยานพาหนะอาจจะเป็นเครื่องบินค่ะเด็กๆจะพบเห็นได้อย่างชัดเจนเลย แต่ว่าถ้าเป็นบนดินนะคะเด็กๆจะมองเห็นคนรถแล้วก็อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงเช่น สุนัขแมวได้อย่างชัดเจนเช่นกันค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปลองดูในช่วงเวลากลางคืนกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเราจะมองเห็นอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยตอนนี้ยังไม่กลางคืนเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราต้องไป นอนพักเอาแรงกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีตอนกลางคืนนะคะว่าเราจะพบเห็นอะไรในท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืนกันบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้พวกฟิล์มง่วงนอนมากๆเลยค่ะเด็กๆ ฟิล์มต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกรอบนึงช่วงเวลากลางคืนเนาะ ไปแล้วค่ะเด็กๆ ในที่สุดก็ถึงช่วงเวลากลางคืนแล้วค่ะเด็กๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าท้องฟ้าเวลากลางคืนเนี่ยเขาเป็นอย่างไร ฮะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกบ้านกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะท้องฟ้าเวลากลางคืนเนี่ยมืดมืดค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กเห็นอะไรไหมคะข้างบนท้องฟ้า แสงสว่างตรงนั้นค่ะเด็กๆเห็นไหมเอ่ย ก็จะมีท้องฟ้าเวลากลางคืนเขาก็จะมีดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ดวงจันทร์เนี่ยบางครั้งบางคราเนี่ยเขาจะเป็นทรงกลมหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเสี้ยวๆก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วนอกจากดวงจันทร์แล้วมีอะไรคะเด็กๆเด็กๆเห็นอะไรอีกเอ่ย มีแสงสว่างเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแสงสว่างเล็กๆนี่ดวงดาวนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าช่วงเวลากลางคืนน่ะท้องฟ้าก็จะมืด แสงสว่างก็จะมีแค่ไม่กี่จุดค่ะ ก็จะมีดวงจันทร์แล้วก็มีดวงดาวแค่นั้นเองค่ะ แล้วเวลาที่เด็กๆเนี่ยมองไปรอบๆตัวเนี่ยเด็กๆก็อาจจะเห็นอะไรที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีแสง คุณครูฟิล์มเนี่ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ คุณครูฟิล์มว่าเรากลับเข้าไปในบ้านกันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆ มันมืดๆแล้วคุณครูฟิล์มกลัวยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะเด็กๆ และแล้วเราก็มาถึงในบ้านกันแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะข้างนอกท้องฟ้าช่วงเวลากลางคืน มันเขาก็จะมืดๆใช่ไหมคะ แต่เขาก็จะมีแสงอยู่เล็กๆนะคะเด็กๆแสงเนี่ยได้จากดวงจันทร์กับดวงดาวนั่นเองค่ะ จะมีแสงอยู่นิดเดียวค่ะเด็กๆ ซึ่งตอนเวลากลางคืนเนี่ยเรา ต้องใช้แสงจากหลอดไฟในการช่วยส่องทางให้เราค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเนี่ยหลอดไฟไม่ติดเด็กๆก็อาจจะใช้ไฟฉายก็ได้ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับท้องฟ้าเวลากลางวันและเวลากลางคืนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะหลังจากนี้เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์วันจันทร์สีเหลือง เด็กๆก็ระบายสีบนหัวมุมขวาของกระดาษก่อนเลยค่ะ ที่เป็นเขียนว่าวันจันทร์เด็กๆก็ระบายสีเหลือง แล้วพอหลังจากที่เด็กๆเนี่ยทำใบงานเสร็จ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆถ้าเด็กเขียนชื่อบ่อยๆเนี่ยเด็กๆก็จะเขียนได้สวยขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วพอหลังจากที่เด็กๆทำใบงานเสร็จ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะ เด็กๆ คุณครูฟิล์มกับคุณครูอองเนี่ยรอที่จะดูผลงานดูใบงานที่เด็กระบายสีหรือเด็กๆทำอยู่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย